ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เราอยู่กับ iPhone 13 ครับ เดี๋ยวในครั้งนี้นะครับผมจะมาทดสอบเล่นเกม 1 ชั่วโมง ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เรามาดูกันว่าแบตเตอรี่จาก 100% เขาจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับการเล่นเกมในครั้งนี้ การทดสอบสุดโหดในครั้งนี้นะครับ โอเคมาเรามาลุยกันเลย ผมชาร์จไว้เต็ม 100% แล้วนะ ก็จะเล่นตัว ROV แล้วก็ PUBG Mobile เนาะมาดูกันครับผม สำหรับ iPhone 13 นะครับ ก็เป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นที่คนให้ความสนใจเยอะมากๆเลยนะ เนื่องด้วยสเปคในปีนี้ที่ต้องบอกว่าในเรื่องตัวกล้อง แล้วก็ในเรื่องตัวชิปตัว CPU ตัวแบตเตอรี่ที่เขาแบบ โอ้โห ผมว่าพัฒนาขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ก็การใช้งานเนี่ยโดยรวมหลังจากที่ผมได้สัมผัสมาประมาณอาทิตย์กว่าๆเนี่ยต้องบอกว่าประทับใจมากๆเลยนะครับ ถ้าเทียบกับเจ้า iPhone SE รุ่นที่ 2 นะ ตัวแบตเตอรี่ตัวการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะอึดมากๆเลยนะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยไหลช้ามากๆครับ ใช้งานได้อึดมากๆเลย ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่า 1 ชั่วโมงเขาจะใช้แบตเตอรี่ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ในส่วนตัวตั้งค่ากราฟิกครับผม ก็ ตรงการแสดงผลนะครับ ปรับสูงมากได้ ภาพ HD สูงมากได้เนาะ Particle สูงมากได้ สนามรบมีโหมด frame rate สูง เค้าโครง skin ป้อม โหมด soft light เอฟเฟกต์หมอกผมเปิดหมดทุกอย่างเลยนะครับ โฟกัสสิ โฟกัสสิลูกโอเค เปิดหมดทุกอย่างเลย มา เรามาลุยกันครับผม มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก็ชิปเป็นตัวแรงครับ เป็นตัว Apple A15 Bionic เนาะ ก็เป็นตัวแรงแรงหาที่ แบบ เปรียบไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ในฝั่งตัวชิป Apple เนาะ ถึงแม้ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนที่เปิดตัวมา หลาย ๆ ปีตัว CPU รุ่นก่อนหน้านี้ ณ ปัจจุบันเนี่ยก็ยังใช้งานได้ดีหายห่วงนะครับ ยิ่งเป็นตัวล่าสุดของเขาเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โห ไม่ธรรมดาครับ นี่ feeling ในการ touch นะครับผม ถึงแม้ว่าตัว iPhone 13 ตัวจอของเขานะครับ ตัว refresh rate เนี่ยจะอยู่แค่ 60 Hz แต่ว่าที่ผมได้สัมผัสมานะ โอ้โห ลื่นมากครับ ลื่นมาก ลื่นมาก แบบ touch ติดมือดี เนียน smooth ดีมาก ๆ เลยนะครับ นี่ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบเป็นจอเป็นโปรโมชั่นเหมือนตัวจอ iPhone 13 Pro 13 Pro Max ที่ 120 Hz อย่างเงี้ยนะครับ แต่โดยรวมแล้วการใช้งานเนี่ยลื่นครับ เพียงพอสำหรับตัวผมนะ ผมมองว่าเพียงพอมากๆครับ ลื่นติดมือดีมากๆ และที่ผมชอบอย่างหนึ่งเลยนะ ซื้อ iPhone มา เคสหาง่ายมาก ฟิล์มถูกมากครับผม เมื่อเทียบกับตัว Note 20 Ultra ที่ผมใช้อยู่ โอ้โห ฟิล์มเนี่ยหาแทบไม่ได้เลย ต้องไปติดแบบตัวฟิล์ม hydrogel ที่มันแบบ ผมไม่ชอบเลยฟิล์ม hydrogel ครับ เพราะว่ามัน จอมันไม่ใสไม่เคลียร์แล้วเวลาเราเขียนปากกาอย่างเงี้ยมันจะเป็นรอยแบบโคตรไม่ชอบเลย แต่ว่าไม่มีฟิล์มติดเนาะพอไปติดฟิล์มที่เป็นกาวแผ่นเต็มจอใน Note 20 Ultra 5G ก็สักพักแตก พอแตกปุ๊บลำบากตอนแกะออกครับ แกะออกกว่าจะเสร็จ เพราะว่ามันเป็นกาวเต็มจอนะครับ มันไม่ได้ออกมาแผ่นเดียวเลยนะ เราต้องคอยแงะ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 ออกทีละนิดนี่โอ้โหลำบากมากครับลำบากมาก แต่พอเปลี่ยนมาเป็นตัว iPhone 13 นะครับ ก็ต้องบอกว่าฟิล์มหาง่าย เคสหาง่าย เคสมีให้เลือกหลายรุ่น ตัวผมเองเนี่ยเป็นคนบ้าใช้เคส UAG เนาะก็ มีให้เลือกแบบโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยครับหาซื้อง่ายมากๆเดินไปไหนก็มี โอเคครับผมนี่คือ frame rate ของเรานะครับก็60อยู่แล้วเนาะ ก็เอาตรงๆเลยนะครับ feeling ในการเล่นดีมากๆอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในครั้งนี้ก็อย่างที่ผมพูดไปใจความหลักเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบตเตอรี่100จะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไป เล่นให้มันจบเกมก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวตัดกลับมาช่วงจบเกมนะครับผม ว้า สิ่งหนึ่งเลยที่ผมประทับใจนะก็คือในเรื่องตัวเสียงลำโพงเขาโอ้โห ดังแบบ ลำโพงของเขาเป็นลำโพงคู่ที่รุ่นไหนๆเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีอยู่แล้วนะครับแต่พอมาเป็นตัว iPhone 13 เนี่ยผมได้ลองจับนะ13 Pro 13 Pro Max ผมก็ได้ลองจับนะได้ลองฟังดูเสียงแบบเสียงดีมากๆครับลำโพงของเขาก็คือมัน มีมิติเนาะเสียงทุ้มเสียงอะไรอย่างเงี้ยแบบมีมาครบเลยครับ โอเคขอไปเล่นก่อนนะ โอเคครับผม ROV เกมแรกของผมก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับเล่นมาประมาณ14นาทีนะครับ15นาทีเนาะตอนนี้แบตเตอรี่ของเราเหลือ ดูจากตรงไหนล่ะทีนี้ ดูจากตรงไหนได้เนี่ย ฮะเพื่อนๆอ่ะออกแล้วก็ค่อยเข้าดูใหม่แล้วกันใช่ไหม โอ้โหยังไม่ลดเลยนะครับยังอยู่ที่ 100% เหมือนเดิมเนาะ โอเคครับ 100% นะ ก็เกมแรกยังไม่ลดนะครับผม ก็ต้องรอดูกันยาวๆครับ1ชั่วโมงแหละว่า เขาจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ15นาทีผ่านไปแบตเตอรี่ยังเหลือ 100% เหมือนเดิมครับผม feeling ในการเล่นเนี่ยต้องบอกว่ามันมากๆครับจอ touch ดีมากลำโพงกระหึ่มมากแบบโอ้โห feeling อรรถรสแบบมาเต็มๆเลยนะครับ แล้วแบบตัวไซส์หน้าจอของเขาเนี่ยโอเคอาจจะไม่ได้ใหญ่มากเนาะ 6.7 6.8 อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวนี้เนี่ยไซส์หน้าจอเขา 6.1 นิ้วนะครับมันก็เป็นไซส์ที่แบบ กำลังพอดีเล่นสนุกอะครับไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่จนเกินไปที่สำคัญพกพาง่ายนะครับพกพาสะดวกมากแล้วก็น้ำหนักเบามากๆเลยเนาะ173 กรัมเองนะครับ ทัชก็ยังดีเหมือนเดิม วิดีโอสกินก็ยังลื่นเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นเกมที่2ต่อกันแล้วกันนะครับผม โอ้โหอย่างเท่นะอย่างจ้าบเลยนะครับผม โอเคครับผม ROV เกมที่2ของผมก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห feeling ในการเล่นมันมากๆเล่นมาประมาณ27นาทีแล้วเนาะเกมที่2เนี่ยใช้เวลาเล่นไปประมาณ 12-13 นาทีนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่าแบตเตอรี่ใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือ96ก็ใช้ไป4นะครับสำหรับเกมที่2เนาะสำหรับครึ่งชั่วโมงแรกนะครับ โอเคครับรู้เรื่องรู้เรื่อง รอลุ้นกันนะว่า1ชั่วโมงเขาจะใช้ไปเท่าไหร่นะครับขอเล่น ROV ต่ออีกสักเกมหนึ่งแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยไป PUBG Mobile นะครับ มาดูกันครับผม ความร้อนเล่นมาครึ่งชั่วโมงแล้วคุมจัดการได้ดีมากๆครับความร้อนของเขา ใส่เคสนะครับ ไอ UAG เนี่ยก็ ไม่รู้สึกนะครับถามว่ามีไหมก็มีอุ่นๆมือออกมานะแต่ว่าโดยรวมแล้วถ้าเพื่อนๆอยากเล่นต่อเนื่องเนี่ยโอ้โหเล่นไปเถอะครับเพราะว่าเราเล่นต่อเนื่องแล้วตัวประสิทธิภาพในการเล่นเกมเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับยังลื่นไหล smooth ดีปกติเหมือนเดิมเนาะตอนนี้ก็28นาทีแล้ว เกือบจะครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ใช้แบตเตอรี่ไป 4% นะครับ1ชั่วโมงก็ น่าจะไม่เกิน ขอสักไม่เกินเท่าไหร่ดี90ไหม90สูงไปไหมก็ไม่แน่นะผมว่าน่าจะมีสักประมาณ88 87เนี่ยนะน่าจะเหลือประมาณนี้เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างที่ผมพูดไหมเนาะแต่โดยรวมแล้วนะการใช้งานโดยรวมเนี่ยโอ้โหแบตเตอรี่ของเขาอึดจริงๆครับก็ต้องคิดใหม่เลยนะสำหรับคนที่คิดว่าแบตเตอรี่สำหรับการใช้งานทั่วไปแบตไม่อึดเนี่ย ผมได้สัมผัสมา confirm เลยนะครับว่าอึดจริงๆครับอึดจริงๆโอเคเดี๋ยวขอไปเล่นตัวเกม ROV เกมที่3ต่อก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับผม ROV เกมที่3ของผมก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาเล่นประมาณ15นาทีเนาะ ก็ตอนนี้เวลาของเราดำเนินมาได้42นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบตเตอรี่เขาจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับผมโอเคขออนุญาตจบเกมเลยแล้วกันออกเกมเลยเนาะ ตอนนี้แบตเตอรี่ของเราเหลือ90ครับผมก็ใช้ไป10นะครับสำหรับ42นาทีแรก มารอลุ้นกันครับว่า18นาทีที่เหลือจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ โอ้เกมที่2เนี่ยแบตเตอรี่นะ96นะครับ แล้วก็เล่นมาจนเหลือ90เนี่ยก็ใช้ไป 6% เนาะสำหรับ15นาทีนะครับ ก็เริ่มไหลแล้วนะเริ่มไหลนิดนึงแล้วสำหรับไอชั่วโมงท้ายๆนะครับท้ายๆชั่วโมงเนาะ15นาทีใช้ไป6นะครับผมสำหรับเกมที่3โอเคเข้าเกมมาแล้วครับผมรวดเร็วทันใจความร้อนเป็นยังไงบ้างความร้อนคุมได้ดีมากๆนะครับความร้อนคุมได้ดีจริงๆเล่นไปเหอะครับ ก็เดี๋ยวตั้งค่านะครับกราฟิกเนี่ยเขาปรับได้สูงมากๆเลยนะครับปรับแบบนี้เลยนะแต่ว่าผมก็จะขออนุญาตเล่นปรับ แบบนี้แล้วกันนะครับกราฟิกที่ HD frame rate ที่สูงสุดนะครับผมสีสันสดใสเนาะ ปรับความละเอียดภาพ 2x นะครับผมเงาเปิดนะก็ขออนุญาตปรับประมาณนี้แล้วกันมาเรามาลุยกันครับ โหมดเกมโอเคขอเป็นคลาสสิกแล้วกันเรา ก็ขอให้โอ้ผมว่าน่าจะเกิน85นะ <laughs> ก็เอาเป็นว่าขอไม่เกินสัก ตอนแรกตั้งเป้าไว้88ผมว่าน่าจะเกินนะ ขอสักเหลือสักแบตเตอรี่เหลือสักประมาณ83 84ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ 15-16 นาทีสุดท้ายเนี่ย ก็ตามสไตล์ iPhone ครับแต่อันนี้ผมก็ยัง confirm นะครับเช่นเดิมเลยก็คือสำหรับการใช้งานทั่วไปเนี่ยการใช้งานปกติถ้าไม่ใช่การเล่นเกมเนี่ยแบตเตอรี่อึดมากๆครับอึดจริงๆอันนี้จากประสบการณ์ที่พบเจอเลยนะอันนี้เล่าให้ฟังเลยนะครับ ลำโพงเนี่ยกระหึ่มมากเลยนะ นี่ขออนุญาตปรับเกือบสุดแล้วกันเพราะว่า PUBG Mobile เนี่ยมันต้องใช้เสียงนะครับตัวติ่งตรงนี้จะเล็กลงนะ iPhone 13 นะครับ 13 ซีรีส์เนาะติ่งตรงนี้จะเล็กลงถ้าเป็น 12 แล้วก็รุ่นก่อนหน้านี้จะใหญ่ๆนะครับแต่ไม่แน่ถ้า 14 มาแล้วเป็นกล้องเจาะรูอยู่ตรงนี้แล้วให้เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือมาเนี่ยน่าจะแจ่มมากเลยนะครับ แต่ก็ต้องรอดูปีหน้านั่นแหละโอ้โหยาวๆครับผม โอ้โห ภาพสวยมาก รายละเอียดครบชัดเจนมากครับผม กราฟิกสวยนะดูพื้นครับพื้น อู้เสียงชัดมาก โอ้โห โอ้โหดูครับดูครับดูเอฟเฟกต์โอ้โห โอ้โห
Ta-da! Jinx is here!
โอ้โห
Marked a location.
เปิดวาร์ปได้ด้วย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ววาร์ปมาแล้ว อุ้ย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  มีประตูวาร์ปด้วยครับผม เฮ้ยผมไม่ได้เข้าเล่นโหมดนี้นานเป็นบอลลูนแล้วเหรอ <laughs> เป็นเรือเหาะแล้วครับ โอ้โห นะเราตามเขาไปแล้วกันเรา เหมือนมือใหม่ โอ้โหสวยมากครับรายละเอียดแบบ ดูครับชัดเจนดีมากโอ้โห นะ ยิ่งนับวันยิ่งมือถือแบบโอ้โหเล่นเกมในมือถือเนี่ยยิ่งแบบกราฟิกอรรถรสแบบเต็มที่มากๆเลย เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยผมว่าเราน่าจะได้เข้าไปอยู่ในเกมเนาะแล้วก็ใส่แว่น VR อย่างเงี้ยครับแล้วก็เดิน <laughs> ไปอะไรเงี้ยเดินสำรวจเมืองเหมือนในหนังที่เป็นหนังไซไฟครับพวก Free Guy พวกอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> เพื่อนๆดูหนังเรื่อง Free Guy ยังครับโอ้โหมันมากเลยอยากให้ไปดูนะ จะเป็นหนังเกี่ยวกับไอ้เนี่ยแหละเกี่ยวกับตัวละครในเกมอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าวันหนึ่งเขาแบบสามารถคิดเองได้อย่างเงี้ย ดูนะครับนี่ดูตาเล็กโอ้ยเนียน smooth มากๆครับเสียงลำโพงเนี่ยยกนิ้วให้จริงๆครับชมเลยในเรื่องตัวเสียงลำโพงเสียงกระหึ่มมาก โอ้โหพาไปลงตรงไหนวะน่ะ <laughs> ไม่ได้ขึ้นไม่ทัน <laughs> จะไปลงตรงที่เกาะลอยฟ้า คุมร่มเองดีกว่าเรา โอ้โหเจ้าคือพากันยิงกันสนั่นหวั่นไหวแท้ค่อย จะมีชีวิตรอดไหมล่ะเนี่ยอีกตั้ง13นาที โอ้ลงมาแล้วครับผมนี่ รายละเอียดต่างๆชัดเจนสวยงามครับฟาร์มของกันแล้วกันมีอะไรให้เรา เก็บบ้าง นี่นะครับนี่คือตัว กราฟิกแล้วก็ feeling เนาะไม่มีปืนได้อูซี่มาครับได้ที่เก็บเสียงมาด้วยเดี๋ยวเราไปหาเกาะต่อ โอเคครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นเกมก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะตัดกลับมาช่วงจะครบ1ชั่วโมงนะครับทะลุกระจก โอ้โหเสียงแบบนะ ชัดเจนเร้าใจมากครับเร้าใจมาก แยกเท้าซ้ายขวาได้ชัดในระดับหนึ่งเลยนะครับ เสียงเนี่ยตุบตับตุบตับเลย เฮ้ยมีคนมามีคนมา โอ้โหผมลืมว่าผมตั้งปุ่มยิงไว้ตรงนี้ มาสิมาสิมาสิเพื่อนเราฆ่าไปแล้วโอเคครับผมเดี๋ยวขอไปเล่นก่อนแล้วกัน โอเคครับตอนนี้เวลาดำเนินมาได้59นาทีแล้วนะครับเกือบจะครบ1ชั่วโมงแล้ว feeling ในการเล่นโดยรวมดีครับผมลื่นไหล smooth ความร้อนคุมได้ดีมากๆครับโอเคครบ1ชั่วโมงแล้วขออนุญาตกดหยุดนะครับผม มาเรามาลุ้นกันครับว่า1ชั่วโมงแบตเตอรี่ iPhone 13 จาก 100% นะครับเขาจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ขออนุญาตกดออกก่อนแล้วกันแถมโอ้โหใช้ไป 16% ครับเหลือ 84 ก็โดยรวมถือว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ยก็เกินคาดอยู่นะกินเยอะนะตอนแรกนึกว่าจะเหลือสัก 88 89 ประมาณนี้แต่ว่าอันนี้ใช้ไป 16 นะครับแต่เมื่อแลกกับความลื่นไหลความ smooth ที่ได้มาต้องบอกว่าโอ้โหคุ้มจริงๆครับถ้าเราใช้งานทั่วไปนะแบตเตอรี่นะอึดมากๆเลยนะครับอันนี้ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่าใช้งานทั่วไปเนี่ยแบตเตอรี่ตกถึงเย็นแน่นอนแต่ว่าเล่นเกม ก็อย่างที่เห็นแล้วครับ1ชั่วโมงใช้ไปประมาณ 16% นะครับผมก็ ROV เกมแรกเนี่ยเล่นไปประมาณ15 นาทีเนาะแบตเตอรี่ใช้ไป0นะครับยังไม่ลดเนาะก็เหลือ100นะครับแล้วก็เกมที่2เนี่ยเล่นไปประมาณ13 นาทีแบตเตอรี่จาก100เหลือ96ก็ใช้ไป4นะครับแล้วก็เกมที่3เล่นไปประมาณ15 นาทีแบตเตอรี่จาก96เหลือ90ก็ใช้ไป 6% นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเล่น PUBG Mobile มาประมาณ17 นาทีเนาะแบตเตอรี่จาก90เหลือ84นะครับ ก็ใช้ไป 6% ก็สรุปนะครับ1ชั่วโมงแบตเตอรี่100เหลือ84ใช้ไป 16% นะครับสำหรับตัว iPhone 13 ครับผมความร้อนคุมได้ดี feeling ในการ touch ดีลำโพงกระหึ่มดังมีมิติดีมากๆครับก็โอเคครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ